สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมรถ camper หรือรถแวนที่ทำเป็นรถนอนของเรากันว่า เราใช้ไปได้สักพักแล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราใช้ไปก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปเรื่อยๆ รถสำหรับสูงวัยวัยเกษียณที่แบบประหยัดประหยัดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอ้อเรากำลังสั่งแอร์มาเนาะแล้วเอาไว้เนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูว่าแอร์ที่เราได้มาเป็นแอร์แบบไหนแล้วติดตั้งกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูรถกันค่ะ นี่เรามีเก้าอี้นั่งสองตัวนี่ค่ะเก้าอี้แบบเหล่านี้เราไว้ใช้ตอนที่เราไป พักแคมป์กัน อันนี้เป็นกล่องฟืนค่ะ เป็นฟืนเป็น fire starter อันนี้เป็น fire starter แล้วอันนี้เป็นไฟไฟก้อนเล็ก ๆ ที่เราสตาร์ทนี่เป็นที่ติดไฟ อันนี้เป็นเลื่อย เลื่อย ส่วนอันนี้ what is this, darling?
It's fuel, uh, gas.
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำมัน บางทีเขาก็จุดไฟโดยใช้น้ำมัน ส่วนฟืนก้อนใหญ่ๆน่ะเราก็เตรียมไปต่างหาก อันนี้คือกล่องใบหนึ่งที่เราใส่ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้มักจะใช้กันในหน้าหนาว อันนี้เป็นฮีเตอร์ค่ะ อันนี้ก็ใช้สำหรับหน้าหนาวฮีเตอร์อันนี้ใช้กับแก๊ส we use with the gas, right, darling?
Yes.
เนี่ย อันนี้เราใช้กับแก๊สก็จะมี heat ความร้อนออกตรงนี้ อันนี้เป็นการปรับ เราก็จะมีถังแก๊สแยกต่างหากถังแก๊สมันจะอยู่นู่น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 ถังแก๊สของเราอยู่ข้างในนู่น ส่วนอันนี้จะเป็นแก๊สถังเล็กในการใช้หุงต้ม เป็น cooking gas อ๋อ เราเอาไปใช้ตรงนี้ก็ได้ นี่ ติดอันนี้ก็ได้ ในฮีเตอร์ตัวนี้ แต่ว่าเราก็จะมีถังแก๊สใหญ่อันนู้น how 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 much how many how many uh pound for that one, darling? How many pound for
The tank up there, five pounds.
yeah yeah อันนั้นเป็นห้าปอนด์นะคะ เป็นแก๊สห้าพาว แล้วอันนี้กี่พาว How many pound this one?
One pound.
อันนี้ one pound gas tank เราก็จะใส่รวมกันไว้ อันนี้ก็แก๊ส แก๊สสำหรับหุงต้มอันเล็ก แล้วอันนี้เป็น lighter lighter
This gas is for this
โอ้อันนี้เป็น spare stove ของเราเป็น
stove.
stove อันเล็กที่จะต้องใช้แก๊สอันนี้ เวลาจุดอาจจะใช้หุงต้มต้มน้ำ boil the water or cooking ในกรณีที่เตาแก๊สใหญ่ our big stove got the got the problem อันนี้ big open open it open อันนี้คุณลุงเอาไม้กระดานมาวางไว้เราก็ไว้ใช้ตรงเดินขึ้นลงเวลาเราเก็บของเสร็จเดินขึ้นลงที่ประตูที่van door อันนี้เป็นเป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์แบบนี้นี่เต็นท์แบบนี้นี่นี่เต็นท์ที่เราใช้จะเป็นเต็นท์ที่เปิดด้านข้าง เราสามารถเข้าไปในรถได้แบบนี้ ส่วนอันนั้นเนี่ยเป็นเตาเป็น big stove ของเรา big stove you don't need to take out, darling แล้วอันนี้เขาเรียก hatch ใช่ไหม hatch you call hatch hatches อันนี้เอาไว้ใช้ในการเวลาสับฟืนตัดต้นไม้แล้วก็ใช้ตอกตะปูด้วยเป็น
Hatchet. Hammer
hammer
or cut.
and axe, yeah, axe to cut
Oh, oh.
<laughs> okay and that one that one is a net to cover the van door, our camper door. Camper door protect the bug, the insect ป้องกันยุงและแมลง ส่วนอันเนี้ยไว้ติดที่หน้าต่าง หน้าต่าง อันนี้ก็หน้าต่างให้อากาศระบาย ส่วนอันนี้ clamp, what do you call?
Clip.
Clip, not clamp, clip สำหรับหนีบอะไรทั่วๆไป เราก็ใช้ประโยชน์อยู่ตลอดเวลาที่เราเอาไป คุณลุงจะเป็นคนจัดระเบียบทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยมากเลยค่ะ Wait wait โอเค แล้วเดี๋ยวไอ้อันเนี้ยเราก็จะไปวางไว้ตรงหน้าประตูเวลาเราขึ้นลงประตูด้านด้านประตูใหญ่ของรถแวน ส่วนอันนี้เป็นเราทำเป็นห้องส้วมด้วย toilet แต่ว่าเวลาที่ไม่ได้ใช้ toilet เนี่ยเราก็จะเอา เรียกว่าอะไรนะ shower shower net shower kit เหรอ What do you call?
The shower, the power.
ก็จะมี power shower อยู่ในนี้ มันจะเป็นเป็นเหมือน What is that? โอ้ อันนี้เป็นฝาส้วมที่เราใช้เนี่ย ถ้าเราไปทำส้วม เอ่อ open เราจะใช้ถุงพลาสติกที่เป็นถุงหนาเนี่ยใส่ในนี้ก่อน แล้วก็ใช้เป็นถุงส้วมด้วย นั่ง <laughs> อื้อ <laughs> แล้วก็เวลาทิ้งก็เอาถุงไปทิ้งนี่เนี่ย อันนี้เป็น water spray เป็นสเปรย์ที่ใช้อาบน้ำเอาน้ำใส่ water ใส่ไปในนี้ เอาน้ำใส่ไปในนี้ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์เซตของมัน What do you call it?
The pump.
อันนี้คือ water pump water pump ที่เราเอาวางลงไปในในน้ำเราอาจจะไม่ได้ใช้ bag อันนี้นะ เราอาจจะใช้เป็นถังอย่างนี้ก็ได้ นี่ แล้วเราก็ใช้เป็นสเปรย์ฝักบัวนั่นแหละ อาบน้ำเอาด้านนี้ใส่ไปในน้ำใส่ลงไปในในในน้ำในแล้วก็ตัวปั๊ม
Bucket.
หรือ bucket น่ะ fill with the water อันอันนี้ใส่อันนี้ต่อแล้วอันนี้ใส่ไป แล้วก็ใช้ฝักบัวอาบน้ำเราก็อาจจะไปแขวนไว้ hang on the tree ก็ได้ หรือว่า put on the ground. We might also use the bucket instead of the tank ก็ได้ นี่ก็เป็นที่อาบน้ำของเรา มันก็จะออกมาเป็นแบบนั้นน่ะ ในกรณี camping ที่มันค่อนข้างจะ open เนี่ยเราก็จะทำที่อาบน้ำแบบนี้ เราใช้ทั้งเป็นที่ taking a shower or we put the toilet inside there and use the toilet ในกรณีที่เราไปพักตาม boondocking หรือว่า primitive camp ก็คือแคมป์ที่เอ่อเป็นแคมป์สถานที่ public ทั่วๆไปที่ไม่ค่อย อันนี้ไม่ไม่มีบริการห้องน้ำนั่นเอง
Water bladder.
อ๋อ อันนี้ในกรณีที่เราใส่น้ำลงไปในแท้งแล้วก็อันเนี้ยใช้เอาท่อฝักบัวอันเมื่อกี้เนี่ยท่อฝักบัวอันเมื่อกี้เนี่ย
And
เจาะติดตรงนี้แล้วก็แขวนไว้บนต้นไม้ในนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำแล้วเราก็ใช้อาบอื้อหือ คุณลุงก็จะทำให้ดู เออจะใช้ล้างมือล้างหน้าอาบน้ำก็ได้หรือใช้ฝักบัวก็ได้ อันนั้นมันเปิดปิดได้ เราบีได้ใช้บ้างแล้วในกรณีที่เราไปในใน Public เอ่อ Camping ส้วมนะเราไม่ได้ใช้เราไม่ใช้เราก็เก็บอันนี้เข้าที่ มีฝาปิดเรียบร้อย ประหยัดพื้นที่สำหรับ camper เล็ก ๆ ของเรา เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เออ use for several purpose. ข้าวของพวกนี้เราก็จะไว้อย่างนี้ ปกติเราจะไม่ขนเข้าขนออก เราจะไว้อย่างนี้จะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะเอาไปในลักษณะนี้ แล้วคุณลุงบอกว่าไม่เป็นไร ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเป็นไงเป็นส่วนที่เอามารองในกรณีที่ความรู้สึกว่าไอ้แผ่นกระดานมันยวบลงมาเนี่ยเราก็จะใช้อันเนี้ยเป็นตัวรองช่วยค้ำไว้ให้ จริงๆแล้วไม้กระดานอันเนี้ย how how thick it is?
Three quarter inch or approximately
สาม สามส่วนสี่นิ้ว
twenty millimeter.
all almost an inch, yeah. โอเคสามส่วนสี่นิ้วความหนาของมันนะคะ ที่เราทำไว้ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเอาสายนี่พันไว้เผื่อในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ อันนี้ก็ทำเป็นไม้กวาดไว้กวาดพื้น ส่วนไอ้แผ่นเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเราก็จะใช้ปูเวลาที่เราเอาเต็นท์ไปติดด้านข้างรถ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ตรงใต้เต็นท์เราก็จะปูเอาผ้าพวกนี้ปู ส่วนอันนี้ box เอ what is it? อันนี้คือพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่เราเตรียมเอาไว้ในกรณีที่เราจะต้องใช้หรือฉุกเฉินมีทุกอย่าง everything here, unlimited <laughs> purpose <laughs> แล้วก็ยังมีอันนี้อีกด้วย อันนี้นี่คุณลุงก็เก็บอะไรบ้าง how to open it? อ่านี่ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่บางทีเนี่ยเราจะใช้อะไรเราก็จะมาหาได้จากตรงนี้ มีพร้อมไว้ใช้งาน อันนี้เป็น spare เอ่อ what do you call it? อะไรนะ extension cord เป็น
Extension cord.
spare
Electric extension cord.
erect electric extension cord เป็น spare ที่เรามีเอาไว้ใช้หมดยังอ่ะอย่าโต๊ะเนี้ยพับได้ เวลาที่เรานั่งในเต็นท์ไว้ทานอาหาร ในกรณีนั่งทานอาหารกัน เราก็จะใช้โต๊ะอันนี้ นี่ เราก็จะเอาไว้ ในใต้เตียงแบบนี้ ในกรณี <laughs> a little bit อืมอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกปลาหรือ fishing ต่างๆ อันนี้เป็นชุดชุดที่ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น vest นะ like what do you call vest?
Wade in the river.
Vest ก็คือเวลาเราลงเรือไปเราจะต้องใส่อันนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎที่นี่เลยนะ ถ้าคุณนั่งเรือลงไปคุณจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนคุณก็ต้องใส่ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นรองเท้า รองเท้าที่ไว้ใส่เวลาที่เราลงไปยืนตกปลาในลำน้ำในกรณีที่เราไปตกปลาอ๋อแล้วเรายังมีเบ็ดเดี๋ยว we go back to the van later to show everything inside. Okay, you don't take you my ค่ะด้านท้ายรถของเราเราก็จะเห็นแบบนี้ คุณลุงจะเป็นคนที่เออชอบนอนที่นอนหนาๆนะคะ ถ้าไปนอนเต็นท์แล้วมีอะไรปูบางๆเนี้ยแกจะนอนไม่ได้จะปวดหลัง เราก็เลยต้องดูที่นอนดิ มันหนาขนาดนี้นะเนี่ยหนาหนาแบบนี้เลย แล้วก็นี่เป็นโต๊ะโต๊ะอีกตัวหนึ่งที่พับขาได้ โต๊ะตัวนี้เราจะเอาไว้ในการปรุงอาหารในเต็นท์นะคะกางออกแล้วก็เอาเตาวาง ส่วนในนี้เนี่ยคุณลุงก็ยังมีของอ๋ออันนี้เป็นไฟหลอดไฟเครื่องมือเครื่องใช้แอบอยู่อีก แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เวลาที่คุณลุงไปแข่งยิงธนูไปทัวร์นาเมนต์ archery tournament เนี่ยป้าอ้อยตามไปด้วยป้าอ้อยก็นั่งนั่งรอคุณลุงยิงธนู <laughs> แล้วก็มันมีสายสะพายบ่านะนี่อันนี้ hanging to carry put on the shoulder โอเคอืมแบบเนี้ยก็จะเดินตามลุงไปข้างหลังก็จะสะพายเป้ไปด้วย อะไรนะ What do you call?
Fishing rod and reel.
Fishing rod fishing rod and reel เหรอ เป็นเบ็ดค่ะ ของคุณลุงนี่ อันนี้ this size นี่ของคุณลุงสองอัน อันนั้นของป้าอ้อยสองอัน แล้วก็จะมีอันนั้นอะไรอันนั้นน่ะอันนั้นเขาเรียกอะไร เออ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ตกปลาก็จะมีเหยื่อ What do you call it? I forgot. ฮะ
The uh,
Lure lure what is
lure.
Lure เหรอ Lure how how you spell?
L U R E.
L U R E lure นี่ก็จะมีหลายแบบหลายขนาดหลายไซส์เวลาเราไปตกปลาเราก็จะพกอันนี้ไปด้วย เพราะว่าตกไปตกมาก็จะเปลี่ยนนะคะ ก็มีเออนี่เหมือนไหมกระดุ้งกระดิ่งกระดุ้งกระดิ่งกระดิ่งน่ากลัวน่าขยะแขยง <laughs> อืมเนี่ยเราก็จะสะพายอันนี้ไปด้วยเวลาที่เราไปตกปลากัน คุณลุงก็จะเลือกมาไว้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไป camping เนี่ยบางครั้งการไป camping ก็จะไปเจอลำน้ำอยู่ใกล้ๆ campground ที่เราแคมป์ที่เราไม่ใช่ campground เป็นแคมป์เอ่อ boondocking หรือเป็น public camp in the wood นะที่มีเอ่อมีปลาให้เราตกด้วย แต่เราก็ต้องมีใบอนุญาตนะ นั่นแล้ว นั่นแล้วนี่ไว้พอคืนตื่นมาจะทำธุระก็เปิดไฟอันนี้เออแล้วก็กดปิดมันเป็นแม่เหล็กเป็น magnet ที่ติดอยู่ เราสามารถถอดออกได้ อ่ะทีนี้เราก็มาดูข้างในเรามี what we have here what we have here what is that plastic?
Bucket.
No เออ bucket what it for?
It is uh, dryer to take the moisture out of the air.
โอ้มันจะเหมือนทรายพิเศษนะนะที่มันช่วยให้เอ่อ moisture ก็คือพวกเอ่อไอน้ำอะไรที่มันเข้ามาในเนี้ย เราต้องการให้มันแห้ง เพราะฉะนั้นพวกเอ่อข้าวของเรามันจะได้ไม่ขึ้นราไม่เกิดเอ่อ what do you call the mold, right? To avoid the mold. อืมมันจะช่วยให้ในรถของเราเนี่ยแห้งไม่เกิดความชื้น
Mold, yes.
moisture คือความชื้นนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อแฟน เป็นแฟนที่ใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ใช้ไฟก็ได้ มีสองตัวแบตเตอรี่
You know all now.
ถังแก๊สห้าพาวที่เมื่อกี้บอกเราก็จะมีspare ไปในกรณีที่เอ่อเราเอาถังเล็กไปด้วย แล้วมันไม่พอใช้หรือมันหมด เราก็จะได้มีแก๊สในกรณีที่เราไปแคมป์ในป่าหรือที่ห่างไกลเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรามีแก๊สมีความร้อน มีการเอ่อใช้เตาได้ เป็นหม้อกาต้มน้ำป้าอ้อยก็เลยทิ้งไว้ในนี่ ส่วนอันนี้เป็นกระทะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อืมเรียกไม่ถูกมันหนักมากกระทะอันเนี้ย มันเรียกว่ากระทะที่ไม่ไม่ติดนะไม่ oh, I forgot to call เนี่ย very heavy แต่มันร้อนแล้วมันก็ดี แล้วก็คุณลุงก็บอกว่าเวลาปรุงอาหารแล้วไม่ต้องล้างให้ใช้กระดาษทิชชู่อะลูบลูบออกไปมันก็จะมีเหลือน้ำมันติดแต่ป้าอ้อยว่าเออไปเที่ยวทีนึงก็ล้างทีนี่ยังไม่เกลี้ยงเลยว่าจะล้างใหม่อยู่ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปล้างในบ้านเดี๋ยวจะได้สะอาดขึ้น คือกาต้มน้ำ <laughs> เออมันก็มีแบบสวยๆสีๆก็มีนะแบบเคลือบก็มีแต่อันเนี้ยมันถูกที่สุดเราก็เลยเลือกอันนี้ ทุกเช้าเราจะต้มน้ำเพื่อชงกาแฟกินค่ะ ที่ว่างๆตรงเนี้ยไม่ว่างหรอกเวลาไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีพวกกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็อุปกรณ์ยิงธนูของคุณลุงตรงนี้ก็จะเต็มหมดแล้วข้าวของที่จะเอาไปเอ่อใช้กินขนมเอย เครื่องปรุงต่างๆ เอยป้าอ้อยก็จะเอามาโหลดไว้ในนี้ เวลาทุกครั้งอะเราก็จะเอาลงแล้วก็เอามาใส่จะเอาอะไรไปก็จะเลือก อันนี้ก็เป็นน้ำดื่ม แล้วก็อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ที่มันแปลงแปลงกระแสไฟใช้กับปลั๊กได้ เวลาจะใช้ปลั๊กเนี่ยจะต้มอะไรเนี่ยก็จะใช้ปลั๊กตรงนี้เอ๊ะไม่ใช่สิใช้ปลั๊กตรงนี้เออใช้ปลั๊กตรงนี้ ในกรณีที่ใช้เตาไฟไฟฟ้าหรือว่าพัดลมไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องเปิดอันนี้ก่อน นี่ค่ะ เปิดสวิตช์อันนี้ เปิดสวิตช์เอ๊ะไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นไฟ เปิดสวิตช์อันนี้ก่อนแล้วถึงจะใช้เสียบปลั๊กได้ ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าในกรณีมี smoke หรือคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เข้ามาในรถ มันจะส่งสัญญาณดังปี๊บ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 ให้เราค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เสียบอะไรเครื่องพวกชาร์จต่างๆ ตัวนี้จะเกี่ยวข้องมากับนี่ค่ะลิเธียมเขาเรียกว่าลิเธียมแบตเตอรี่ สิบสองจุดแปด โวลต์ มี สอง ตัว นี่ตัว convert ของมัน อันนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ของมันค่ะ ตู้เย็นของเราวันนี้เราปิดไว้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ปิดไว้ก็จะวางไว้ตรงนี้ระหว่างเราสองคน อันนี้ที่นั่งคุณลุงอันนี้ก็ที่นั่งป้าอ้อยนะคะล้างทำความสะอาดไว้ค่ะ แล้วเวลาเราจะไปเที่ยวกันเราก็จะเอาพวกของที่ต้องใช้ความเย็นเนี่ยมาใส่ไว้ ก็จะอยู่ได้แล้วเปิด สามสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเอ็ด เอ่อไม่รู้มันเรียกองศาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็เพียงพอเพราะว่าถ้าเปิดให้ต่ำกว่านั้นเนี่ยผักมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งได้ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นตัวบอกอุณหภูมิในรถนอกรถแล้วก็เวลาที่เราซื้อมาติดตั้ง ส่วนอันนั้นก็คือ CarPlay ก็ซื้อมาติดตั้งใหม่เหมือนกัน แล้วก็ ค่ะอันนี้เราก็เอาหลอดไฟแบบนี้ไปด้วย เพราะว่าบางครั้งเราสามารถจะเข้าไปใน campground แล้วก็มีไฟใช้ paper towel นี่เป็นอะไรจำเป็นมากๆที่นี่ เพราะว่าจะต้องใช้ในการล้างมือทำความสะอาดนี่ตัวนี้จะช่วย ส่วนม่านอันนี้เนี่ยบางครั้งเราก็จะปิดแต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะปิดด้านหน้าเราก็ไม่ต้องปิดม่าน แต่ถ้าเราไม่ได้ปิดด้านหน้า ด้านหน้าก็คือใช้ตัวนี้ปิด กลางคืนเวลานอนเนี่ยบางทีมันอยู่ใน campground ก็จะมองเห็นกันใช่ไหมเราก็จะปิดตรงนั้น หรือไม่งั้นก็ปิดผ้าม่าน ส่วนหน้าต่างเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้ตะข่ายที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูอะมาเปิดหน้าต่างแล้วก็ใช้ตะข่ายติดอากาศมันก็จะเข้ามา อันนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนจะทำแบบนั้น แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเราจะปิดหมดเลย แล้วก็เปิดฮีเตอร์ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เวลาที่ไปเข้าห้องน้ำเวลาที่ไปเข้าห้องน้ำที่เราไปอยู่เนี่ยเขาก็มีทิชชู่มีอะไรให้นะ แต่ว่าคุณลุงก็จะชอบใช้ของเราเอง เราก็จะมี wet towel แล้วก็มีพวกผ้าเศษผ้าต่างๆ ที่เราเตรียมเอาไปเป็นพวกผ้าขนหนูเก่าที่เราอาจจะไว้ใช้เช็ดพื้นถูนู่นถูนี่หรือว่าทำความสะอาดได้นั่นเอง มาถึงเตียงนอนนี่เตียงนอนของเราก็จะมีผ้าปูเตียงอันนี้ก็คือผ้าห่มนอนสองชั้น ที่คนที่นี่ก็จะใช้แบบนี้แหละ ก็คือต้องมีผืนหนึ่งอยู่ข้างล่างสำหรับใช้ห่ม แล้วก็มีอีกผืนหนึ่งอยู่ชั้นบน ส่วนพวกชั้นพวกเนี้ยเราก็จะมีอันนี้เป็น raincoat raincoat อันนี้เป็นเสื้อกันหนาว อันนี้เป็นผ้าห่มอีกผืนหนึ่งผ้าขนหนู อันนี้ด้านนี้คุณลุงนอน ส่วนป้าอ้อยนอนด้านนี้ก็จะมีนี่เลย ป้อยก็จะมีเกมหนังสือเอาไปอ่าน แล้วมีอุปกรณ์ในการถ่ายถ่ายคลิปต่างๆ ก็จะเป็นพวกกล้องขาตั้งกล้อง แล้วก็ครีม อันนี้เป็นยาพวก first aid first aid kit แล้วก็มีไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเป็น balm ที่ทำมาจากเอ่อหญ้าเอ็นยืดหรือว่าเพนทีน ซึ่งใช้ดีมากแมลงสัตว์กัดต่อยป้าอ้อยนี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีไวน์ขวดหนึ่งด้วย แล้วก็มีหมวก มีถุงมือ เพราะว่าอีกไม่นานก็จะหนาวอีกแล้ว นอนสบายค่ะ เนี่ยนอนแบบสบายๆยืดขานอนก็ไม่เบียดกันนะ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยกลางคืนนอนเราก็จะเปิดอันนี้ด้วย เราจะเปิดให้พัดลมเนี่ยสามารถจะเป่าลมเข้าหรือเป่าลมออกก็ได้ แล้วก็เปิดให้มันขึ้นไปข้างบน เปิดฝามันด้วย แต่ถ้าปกติเราจะปิด มันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาอยู่เนี่ยแล้วเกิดฝนตกเนี่ยมันจะปิดเอง ทุกอย่างก็จะปิดเอง แล้วถ้าหน้าร้อนนะ ตอนนี้เราสั่งแอร์มาแต่ยังไม่ได้แอร์ หน้าร้อนเนี่ยเราจะนอนโดยไม่ปิดประตูบานนี้ แต่เราจะใช้ตะข่ายขึงตะตะข่ายกันยุงอ่ะปิดตรงนี้แทน ถ้าอยู่ใน campground อ่ะมันก็ไม่อันตรายใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นที่กางเต็นท์ของเราเนี่ย แล้วเราก็เปิดหน้าต่างสองบาน แล้วก็มีตะข่ายปิด แล้วก็เอาพัดลมมาวางตรงนี้ตัวตรงนี้ตัวหนึ่งก็เย็นสบาย เพราะตรงนี้ก็ลมเข้าหน้าต่างลมก็เข้า แต่ถ้ามันร้อนมากๆก็ต้องรอสักพัก ตอนนี้เราสั่งแอร์อยู่ พรุ่งนี้น่าจะได้ เอาไว้ได้แอร์มาแล้วเราจะมาทำให้ดูว่าแอร์ของเราเป็นยังไงมันใช้อย่างไรบ้าง เนี่ยแหละค่ะ รถ camper คันเล็กๆ ที่เราใช้มาช่วงระยะหนึ่งแล้ว มันพาเราไปไหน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 มารถคันนี้คุณลุงซื้อมาตั้งแต่สองพันปีสองพันแปดนะ ก็สิบสิบเท่าไหร่สิบปีนี้สองพันสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีเข้าไปแล้ว บอกได้เลย สภาพเครื่องยนต์ไม่เคยมีปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เรารู้สึกกลัวๆเหมือนกันแหละ ว่าวันหนึ่งที่เราพาเขาไปไกลๆเนี่ยเขาจะไปตายอยู่กลางทาง ตายแบบไม่ฟื้นเลย ข้างๆเราเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์ทุกซอกทุกมุมอันนี้ก็คือตัวรีโมทสำหรับพัดลมตรงเพดานนู้นส่วนข้างในเนี้ยก็จะมีไม้เท้ากายสิทธิ์ไม่ใช่เขาเรียกว่า walk อะไร stick walk stick สำหรับเดินป่าอยู่สองอันของเราสองคนแล้วก็จะมีร่มมีร่มอยู่ในนี้ด้วยส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีสบู่ของคุณลุงมีไฟสำหรับปิดในเต็นท์เวลาถ้ากลางคืนไปไหนแล้วไม่มีไฟเนี่ยแล้วก็พวกนี้จะเป็น magnet เป็นแม่เหล็กนี่เรามีหลายอย่างมากนี่นี่ก็แม่เหล็กนี่ก็แม่เหล็กอันนี้ก็แม่เหล็กอันนี้ก็แม่เหล็กไอ้แม่เหล็กพวกเนี้ยเราจะใช้เวลาที่เราเอาตะข่ายมาติดที่ประตูนี้แล้วเราก็จะใช้ไอ้ตัวแม่เหล็กเนี่ยช่วยปิดให้พวกนี้ก็จะเป็นของส่วนหนึ่งที่เเราใช้ในการไป camping แต่ว่าเราก็จะเอาออกมาวางที่นี่อย่างกล่องเนี้ยกล่องนี้คือกล่องกาแฟทุกอย่างเกี่ยวกับกาแฟเราจะใส่อันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรดาผ้าขนหนูที่สะอาดนะคะ เราสำหรับใช้เช็ดถ้วยเช็ดชามต่างๆ และใช้ทำความสะอาดของที่เราใช้กินส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการปรุงอาหารไม่ว่าจะเป็นตะหลิวถ้วยชามที่ล้างจานจานกระดาษอะไรจะอยู่ในนี้หมดมีดช้อนอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็นี่เป็นกระบวยตักน้ำรู้สึกนี่ก็จะเป็นของลุงส่วนเอ้ถุงเนี้ยอันนี้ใส่ถังแก๊สส่วนอันนี้เป็นฮีเตอร์ที่เราไม่ได้ใช้เอามาไว้ อันนี้เป็นท่อต่อแก๊ส แล้วก็อันนั้นคือเต็นท์ เต็นท์ที่เหมือนกับเราเอาไปใช้นอนอะแต่ว่าเราไม่ได้นอนเต็นท์เราก็เลยเอาออกมาไว้นี่ ส่วนถังน้ำแบบเนี้ย เราก็ไว้รองน้ำรวมทั้งอันนั้น spare น้ำเอาไว้ใช้ด้วย เวลาจะไปเที่ยวแต่ละครั้งป้าอ้อยก็จะนี่ เอากล่องมา กล่องพลาสติกมาใบ เตรียมของอะไรที่ไม่ต้องต้องแช่เย็นไม่เสียไม่หายเนี่ยป้าอ้อยก็จะทยอยใส่ไปว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างอย่างเนี้ยเป็นข้าวสารเอ้ยข้าวสุกข้าวที่สุกแล้วเป็นแพ็คๆไม่ต้องแช่เย็น อันนี้ก็เป็นพวกเส้นที่เอาไปน้ำมันพืช อันนี้เป็นอะไรเบคอนชิ้นๆ อันนี้เป็นเห็ด แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเกลือกับพริกกับพริกไทย เกลือกับพริกไทยน้ำตาล แล้วก็อันนี้อะไรนะแครนเบอรี่กระป๋อง อันนี้ปลากระป๋องแต่ปลากระป๋องที่นี่เราซื้อเป็นแพ็คแบบนี้ก็เตรียมเอาไปเวลาใช้ อันนี้ถั่วกระป๋องวุ้นเส้น ขนมพริก แล้วก็ถั่ว เดี๋ยวอันนี้ป้าอ้อยเตรียมเอาไว้สำหรับใส่นั่นใส่เห็ด เอ้ยใส่ไข่จะใส่ได้ทั้งหมดหกฟอง แล้วก็ไม่แตกความจริงมีกล่องใส่เห็ดแล้วก็ปรากฏว่าไม่รู้มันหายไปไหน แล้วเวลาที่เราจะไปเนี่ย เราก็จะเตรียมพวกผัก จะมีการเตรียมผักเนื้อสัตว์อะไรซึ่งอยู่ในตู้เย็นอะแต่ว่าเวลาจะไปป้าอ้อยก็จะต้องจดไว้ว่าจะเอาอะไรไปบ้างหรือซื้ออะไรบ้าง แล้วก็จดใส่กระดาษไว้ว่าถึงเวลาก็เอาไปใส่ตู้เย็น รวมทั้งพวกน้ำดื่มต่างๆด้วย